สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทายซีสุสุคน ค่ะ กาแฟช่วงเช้าค่ะทุกคน คอลลาเจนเหมือนเดิมนะคะ คอลลาเจนนภาเราเรียกว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาจะกินยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่แบบว่าเขากินแล้วรู้สึกว่ามันถูกกับเขา หรือว่า เราชอบเนาะ ก็สามารถเลือกกินได้ทุกยี่ห้อสำหรับคอลลาเจน ที่บนกินมาหลายๆยี่ห้อหลายๆอย่างสำหรับคอลลาเจนนะ มันจะมีสรรพคุณหรือว่า มีคุณค่าทางร่างกาย แตกต่างกันไป บางตัวก็จะบำรุง ไขข้อ บำรุงไขคอบำรุง การที่ไขข้อเราเสื่อมสภาพ ยางเหินต่างกอบเก็บกอบเก็บจังซี่เนาะ เป็นคอลลาเจนจาก ปลาทะเลน้ำลึกอหย่างสิ มันก็จะช่วย ในเรื่อง น้ำมันไขคอกระดูก ข้อเข่าเสื่อม นู่นนี่นั่น บางตัวก็จะบำรุงทาง ผิวพรรณ บางตัวก็จะ บำรุงทางระบบภายในอหย่างจังซี่นะทุกคนก็เลือกกินเอาเลือกเบิ่งเอาว่าไผ ต้องการคอลลาเจนแบบไหน ยายบลกินมาหลายยี่ห้อแต่ก็กินนะกินเรื่อยๆกินแบบว่า กินเบิ้งนั่นแหละว่าอันใดมันเหมาะกับสภาพร่างกายของเรา แล้วสำหรับกาแฟนี่ มันก็มีหลายหลายอย่างเหมือนกันกาแฟโสมกาแฟ เพื่อความแบบ ลดความอ้วนก็มีกาแฟ พวกที่อะไรนะ ขับล้าง ไขมัน ลดความอ้วน กาแฟ ที่กินแล้วแบบว่า ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย พวก เป็นความดันเบาหวานนี่ยังก็กินได้สิก็มีนะคะ กาแฟ คาเฟอีนเพื่อความสูบฉีดให้ร่างกายกระตุ้นก็มีก็แล้วแต่เขาจะเลือก ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก แต่ทุกล้วนแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนั่นแหละ มื้อนี้จะกินหยัง วันนี้ผมจะกินข้าวเหนียวปิ้งก็หั่นเวฟข้าวเหนียว เวฟข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งกับขนมปังกับ กาแฟน้ำมันซอแค่นี้แหละจบ สายๆคุณละยังกินอีก ข้าวเหนียวปิ้งใส่หยังเนี่ย เสียงเครื่องโรงเรียนเงียบไป หนาวเพิ่งสภาพยายบลใส่เสื้อแบบ มันเป็นเสื้อนอนนั่นแหละทุกคน FC ส่งมาให้น้องคุกกี้ส่งมาให้ว่ามันเป็นมาส่งสั่ง สั่งจากเพจ มันจะมีสี่ตัว มีสีขาว ขาวน้ำเงินเนาะ นี่เป็นขาวน้ำเงินเนาะ <coughs> ขาวน้ำเงิน แล้วก็ชมพู ขาวชมพู ขาวดำ แล้วก็ลายตาหม่อง สี่ตัว 1,400 1,400 เท่าไหร่วะ สี่ตัวเด้อ 1,450 หรือ 90 นี่แหละ เขาสั่งให้ แล้วบัดนี้เขาโอนเงินมาให้ยายบลจ่ายปลายทาง ของลูกสาวก็ 1,960 แต่เฮาเบิ่งการนั้น ส่งภาพรีวิวมาให้เบิ่งแล้ว มันบ่ใช่ มันบ่ใช่สเปค มันบ่ใช่ไซส์ที่ลูกสาวยายบลใส่ ก็เลยคืน ก็เลยตีกลับไป ก็เลยตีกลับไป ก็เลยว่า เอาเงินไปซื้อเอาเอง คือเงินเขาก็ น้องเขาก็โอนมาให้ ทั้งหมดมัน 3,200 กว่าบาท ยายบลเลยไปแจกญาติ แล้วว่า น้องเขาว่า ถ้ายายบ่ใส่ ถ้ายายใส่บ่ได้ ยายก็แจกญาติๆ ไปก็ได้ดอก ก็เลยเอาให้ญาติไปสองตัว เจ้าของก็เลยเอามานุ่งนอน เป็นเสื้อนอนน่ะทุกคน มันจะเป็นแบบยาวลงไปเลย เป็นเสื้อนอน เสื้อชุดนอน ก็เลยใส่เป็นอุยุอะยะ เวลา กินกาแฟอีหยังแล้วสิไปเฮ็ดงานสิออกไปข้างนอกเขาก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ใหม่ นี่ญี่ปุ่นเดี๋ยวแดดอันนั้นแน่นี่ก็ จะไปตากปลาเพราะว่าเมื่อคืนเฮ็ดพากันเฮ็ดปลาไว้ เดี๋ยวบนไปได้ปลามาจากตลาดนะคะตลาดนัด บ้านดอนมันโคกกลาง เป็นปลาจากไทบ้านชาวนาเฮาล่ะเพิ่นวิดบ่อเป็นปลาช่อนนา เพิ่นวิดบ่อ นานี่เพิ่นจะวิดบ่อกัน ทุกนัดจะมีชาวนาไปวิดบ่อตัวเองมานั่งขายที่ตลาดนัด ในฤดูนี้ว่าต่อไป มันก็เลยได้ ตอนนี้พ่อค้าที่ยายบนเอาประจำ เพิ่นบ่สบายเบิดเฮียน น้องไปตั้งสูบบ่ได้ หรือบางเทื่อไปตั้ง ได้แล้วก็บางเทื่อก็บ่ได้ปลาเพราะว่า มันแล้งน้ำบ่หลาย แถวบ้านญี่ปุ่นปีนี้ปลาหายาก แต่ยายบัวก็พยายามไปหา มาเฮ็ดให้กับ ลูกค้า FC ที่สั่ง วานได้มา17 กิโล17 กิโลเป็นปลาสดได้ทุกคน เอามาถอดเกล็ด ตัดหัวขั้วกลางออกไปเรียบร้อยแล้ว ได้ปลาอยู่ที่12 กิโล12 กิโลเขายังไม่ได้ตากนะคือเป็นปลาที่เราต้องหมัก ขึ้นหมักแล้วก็เลยใส่ถังเย็นไว้ เดี๋ยวเขาก็ จะเอามาตาก ช่วงนี้มีปลาย่างนะคะปลาย่างเรา ลดออเดอร์แล้วเด้อมีผู้ใดอยากได้สั่งมาเลยนะคะพร้อมส่งตอนนี้ปลาย่างพร้อมส่งมีนะคะปลาร้าบองผัดสุกมีน้ำพริกปลาทูแบบใส่แมงดามีแบบไม่ใส่แมงดามีครีมมีนะคะครีมขมิ้นเฮอร์เบอร์หน้าขาวอย่างที่บนใช้มีผู้ใดอยากได้สั่งนะคะสั่งได้เลยพร้อมส่ง สำหรับปลาแดดเดียว ถ้ามียายบนจะ รีวิวบอกนะคะเพราะว่ายายบนมื้อนี้จะต้องตาก ก็จะส่งได้เป็นมื้ออื่นช่วงแลง ก็จะส่งให้พี่หมวย2 โลนะที่สั่งไว้ ผู้ใดสั่งไว้แล้ว ที่จ่ายเงินไปแล้วแล้วให้ยายบลเก็บไว้ก็สบายใจได้นะคะ ฮอดมือมาฮอดมือจะให้ยายบลส่งให้ก็คือทักมาเลย ปลาแดดเดียว FC ทางไลน์ ส่งข้อความ เพราะว่าเมื่อคืนยายบลเฮ็ดคลิปหมักปลามันเดึกเนาะอาจจะยังไม่มีคนได้ดูสักเท่าไหร่เพราะยอดวิวยังไม่ถึงพัน เราเลยเห็นคลิปแล้วก็ เข้าไปดูแล้วก็อยากได้ก็ทักมาสั่งจองได้นะคะ หมู่บ้านมาถึงเขาสวนหมู่บ้าน วันนั่งปอก มะขามแกะเม็ดมะขาม เพื่อจะเอาไว้เฮ็ดน้ำพริก ปลาร้าบองผัดสุกนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปซื้อปลา ไปซื้อปลาแล้วก็มาเฮ็ดปลากันก็เลยจนค่ำ ก็เลยไม่ได้เข้าสวน มื้อนี้ อยากเข้า ว่าจะ ไปถอน ผักที่ว่า มันเป็นดอกมันแก่แล้วจะไม่เอาจะว่าเอาไว้เป็นพันธุ์จะไปซื้อพันธุ์ที่ตลาดมาเลย แล้วก็จะปลูกข้าวโพดน้ำปลูกข้าวโพดรดน้ำเอาพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งมาเช็ดได้ซ้ำใด ค่อยๆเฮ็ดไป 8:35เดี๋ยวตอบขอความ FC กันนะพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะคะผู้ใดสนใจอยากได้ สินค้าในช่องของยายบลก็คือ สั่งได้นะคะ เบิ้งยายบลใส่ลิปตัวนี้นะ ไม่มีติด ไอ้นี่ออกมาเลยทุกคนเบิ่งยายบลสิ เช็ดให้เบิ่งเป็นของ Maybelline ติดเลย ใช้ดีมาก เสียดายชุดที่อันยายบลไปลืมไว้ร้านนวดเพื่อน หายหมด ทั้งครีม ทั้งครีมรองพื้นกันแดด ทั้งอันลิปสติก ทั้งแป้งทับ ทั้งยา หายเบิด เขาก็เอาไปเบิด จักว่าเอาไปแนวใด จักเอาไปเฮ็ดหยัง บ่มีของเจ้าของจะเอาไปเนาะ อ่ะ ตามนั้นแหละทุกคน บ๊ายบาย มาทักทายยามมื้อเช้า